สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Galaxy Blue วันนี้เราจะมาเล่านิยายเรื่องอาชีพกระจอกแล้วทำไมยังไงข้าก็เทพนะคะ ต่อจากตอนที่แล้ว หลังจากที่สีหน้าของโซซุเปลี่ยนจากหน้าตามั่นใจ เป็นหน้าตากระวนกระวายแล้ว พอเรียวทาโร่รีบหันกลับไปด้านหน้าแล้ว ก็มองเห็นภาพของฟอสเทอร์เทิลกำลังโชว์คออยู่ตรงนั้น หา ตัวที่สองใช่แล้ว ตัวที่สอง หัวของตัวที่สองปรากฏออกมา จากจุดซึ่งเคยมีหัวเดิมที่แตกสลายไปเมื่อครู่นี้ หลังจากใช้ร่างกายสัมผัสประสบการณ์ว่าห้ามคาดเดาด้วยความรู้ทั่วไปแล้ว ทันใดนั้นก็โดนความรู้สึกว่าการรับรู้ยังไม่เพียงพอกระแทกเข้ามาอีก พลังลมหายใจจากหัวที่แปลงมาจากขาหน้ายังคงไม่หยุด และเรียวทาโร่ก็ไม่สามารถขยับจากด้านหน้าของบาเรียได้ โซซุกางบาเรียลอยของบาเรียศักดิ์สิทธิ์บวกซ้อนเพิ่มขึ้นอีก และพยายามจะส่งไปป้องกันเรียวทาโร่เพราะต้องทุ่มเทสุดพลังในการคุ้มครองโคคิซึ่งไร้การป้องกันในระหว่างไร้คาถา เธอจึงเลือกบาเรียนี้เพื่อควบคู่ไปกับการประหยัดพลังเวท ถ้าจะเป็นแบบนี้แล้วก็รู้งี้กางบาเรียรอบทิศทางเหมือนปกติดีกว่าอีก สถานการณ์ที่ไม่รู้ว่าคุ้มกันได้จนรอดหรือไม่นั้นทำให้ความรู้สึกลนลานระเบิดขึ้นมา ทว่านั่นเป็นความกังวลที่ไม่จำเป็น พอผู้แข็งแกร่งอีกคนหนึ่ง ได้ควบคุมสมรภูมิเอาไว้เช่นเดียวกับที่ฮาจิเมะทำแล้วนั่นเอง วินาทีที่หัวของฟอสเทอร์เทิลตัวที่สองอ้าปากขึ้นนั้น มังกรสายฟ้าทรงพลังก็โหมกระหน่ำโจมตีเข้ามาจากด้านข้าง และกัดกระชากส่วนหัวของมันออกเป็นชิ้นๆ จนรู้สึกราวกับเป็นฝันร้าย เสียงฟ้าร้องดังกึกก้อง เหมือนกับเสียงกรีดร้องของฟอสเทอร์เทิล เอ๊ะอะ อะไรวะ จู่ๆก็ มังกรสายฟ้าบดขยี้หัวของฟอสเทอร์เทอร์ในชั่วพริบตาเดียว มันบินเป็นเส้นโค้งเฉียดหลังของเรียวทาโร่และกลับไปหาเจ้านาย เรียวทาโร่สะดุ้งกับสัมผัสกระแสไฟฟ้าอย่างไม่คาดคิด เขาบ่นเพื่อซ่อนความเก้อเขิน ราวกับรู้สึกอับอายในเรื่องนั้น พอมองไล่ตามมังกรสายฟ้าที่บินไปแล้ว ก็เห็นว่าเจ้านายของมังกรสายฟ้า โยเอะชำเลืองมองมา แม้ไม่มีทางจะได้ยินเสียงโอดครวญแบบนั้นของเรียวทาโร่ได้ก็ตาม โยเอะทำท่าทีพยอง ขณะสะบัดนิ้วเรียวเล็กอ่อนช้อย โดดดังเป็นไม้บาตองของวาทยากร และควบคุมมังกรสายฟ้ารวมทั้งหมดเจ็ดตัว แม้จะไม่มีคำพูด แม้จะเป็นเรียวทาโร่ที่อ่านสถานการณ์ไม่เก่ง แต่ก็ยังพอจะเข้าใจได้ มันคือการดุของโยเอะว่าความประมาทเป็นหนทางสู่ความตาย ตั้งสติหน่อย รอยยิ้มฝืดเฟื่อนปรากฏขึ้นโดยธรรมชาติบนหน้าของเรียวทาโร่ที่เกาหัวแกกๆอย่างรุนแรงเฮ้อ ลำบากจริงๆเลย พลังลมหายใจเริ่มอ่อนลง เรียวทาโร่ตั้งท่าโดยคราวนี้แหละจะไม่ประมาทเด็ดขาด พางกับปล่อยพลังเต็มเปี่ยม ราวกับฟื้นคืนชีพกลับมา พลังลมหายใจหยุดลง แล้วบาเรียก็หายไปในเวลาเดียวกัน เรียวทาโร่พุ่งออกไปด้วยความเร็ว ซึ่งทำให้กระทบพื้นจนแตก อิจฉาจริงๆเลย โหเว้ย เขาสบถแบบนั้น ขณะบททำลายหัวที่งอกออกจากขาหน้าแบบตรงๆ ด้วยหมัดทลาย หมัดอันซื่อตรง มีชีวิตชีวา และปราศจากความรู้สึกด้านลบสวนทางกับคำพูด ความจริงสาเหตุของคำสบถกับอานุภาพของการต่อยหมัดที่เพิ่มขึ้นเล็กน้อยนั้น เป็นความลับที่ไม่สามารถพูดได้เด็ดขาดว่า เป็นเพราะได้รับความสนใจจากโยเอะ รวมถึงพูดไม่ได้ด้วยว่าเขาเป็นหนึ่งในบรรดาคนที่หลงไหลไปกับความศักดิ์สิทธิ์และรูปโฉมที่งามจนไม่มีผู้ใดเทียบติดของยูเอะซึ่งโดนแสงจากเพลิงสีน้ำเงินของมังกรนภาฉาบฉายณมหาวงกตออคัสในช่วงก่อนหน้านี้แล้วยังพูดไม่ได้แม้จะเป็นกับโคคีเพื่อนรักว่าหลังจากตกหลุมรักเมื่อแรกพบทันใดนั้นก็เจอเธอสร้างบรรยากาศสีชมพูร่วมกับฮาจิเมะจนอกหักไปอย่างรวดเร็วฉันเองก็โง่ชะมัดเลย เขาตำหนิตนเองพอแม้จะเฝ้ามองความสัมพันธ์หวานๆระหว่างยูเอะกับฮาจิเมะจนแทบจะอาเจียนออกมาเป็นน้ำตาลและจัดระเบียบความรู้สึกให้อยู่ในระดับที่ไม่เกินความริษยาแล้วแต่ดันกลับรู้สึกดีใจด้วยเรื่องหยุมหยิมแค่นี้ถึงกระนั้นการต่อว่าของเธอก็ไม่ได้ทำให้รู้สึกระอาและไม่ต้องการให้เปลี่ยนไปเป็นความไม่สนใจด้วยดังนั้นเรียวทาโร่จึงเร่งเกียร์ขึ้นการโจมตีต่อเนื่องที่หนักหน่วงและสวยงามโดยมีพื้นฐานมาจากคาราเต้นั้นทุบลงไปที่ส่วนหัวของฟอสเทอร์เทิลและตึงความสนใจของมันเอาไว้ชิซุคุอาศัยช่องโหว่นั้นในการฟันขาหลายข้างจนขาดและทำให้ตัวใหญ่ยักษ์ของมันเอ็นเอียงอีกครั้งแม้ฟอสเทอร์เทิลจะฟื้นคืนกลับมาในทันใดแต่ทั้งสองคนก็บรรลุบทบาทที่แบกรับได้อย่างสมบูรณ์แบบแล้วไม่ผิดแน่นั่นคือบทบาทการซื้อเวลาจังหวะเวลาที่รอคอยได้มาถึงแล้วชิซุคุเรียวทาโร่ถอยเร็วรับทราบรอตั้งนานแน่แสงพุ่งม้วนขึ้นเป็นก้นหอยดาบศักดิ์สิทธิ์เงื้อสูงขึ้นเปล่งแสงรุ่งโรจน์ดุจดั่งดาวฤกษ์และพลังเวทมหาศาลก็มารวมกันนั่นเป็นแสงสว่างจากท่าไม้ตายที่ผู้กล้ากำลังจะปล่อยใช่แล้วลุยแล้วนะไอ้ปีศาจเทพฤทธิ์เวทมนต์โจมตีขั้นสูงสุดธาตุแสงการโจมตีหนึ่งครั้งที่จะสำแดงฤทธิ์เดชของเทพเจ้าสายธารแห่งแสงเชี่ยวกราดพุ่งพ่านและฟาดฟันลงมาเป็นดาบฟอสเทอร์เทิลร้องสุดเสียงหลังจากถูกทำลายกระดองในชั่วพริบตาแม้จะเลี่ยงการถูกฟันขาดเป็นสองท่อนได้อย่างหวุดหวิดแต่แสงที่ทำให้ถึงแก่ความตายยังไม่อ่อนกำลังลงหัวใจสำคัญของเทพฤทธิ์คือการยิงโจมตีดาบศักดิ์สิทธิ์ที่ฟันลงนั้นจะหันปลายดาบตรงไปทางเป้าหมายและในขณะเดียวกันก็จะเปลี่ยนจากการฟันโจมตีเป็นการยิงโจมตีแสงในรูปแบบพลังรุนแรงแสงสีขาวแห่งการฆ่าล้างโปรยปลายความวิบัติดังต้องการจะทำลายฟอสเทอร์เทิลให้หนักขึ้นเสียงกู่ร้องดังมาจากโคคิที่ยื่นดาบศักดิ์สิทธิ์ออกมาชั้นบรรยากาศบิดเป็นเกลียวขึ้นและลั่นเสียงเอียดอาร์ตพื้นดินบนวิถียิงถูกคู่จนกระเด็นและลำแสงขนาดมหึมาก็ย้อมพื้นที่ไปด้วยสีขาวบริสุทธิ์เพียงสีเดียวนั่นเป็นภาพมหัศจรรย์เปรียบดังมีพระอาทิตย์ปรากฏออกมาการโจมตีทรงพลังที่สุดของผู้กล้าซึ่งปกติก็มีพลังทำให้พินาศอยู่แล้วนั้นได้พลังเพิ่มมากขึ้นด้วยฝีมือจากนักแปรธาตุหายากแห่งยุคโล่ทรงกลวยเกิดรอยร้าวภายในชั่วอึดใจแล้ววินาทีถัดมาก็ปลิวหายไปแม้ฟอสเทอร์เทิลพยายามจะใช้ก่อน้ำแข็งอย่างร่างกายที่มีมวลมหาศาลมาต้านทานแต่กระนั้นมันก็ระเหยไปในพริบตาระหว่างมีควันสีขาวพวยพุ่งขึ้นมาประหนึ่งปีกของอิคารัสที่อาบแสงอาทิตย์ความหวังสุดท้ายคือพลังการฟื้นคืนโดยการรวบรวมน้ำแข็งรอบด้านทั้งหมดทั้งมวลการทำลายล้างของเทพฤทธิ์จะชนะหรือการฟื้นคืนของฟอสเทอร์เทิลจะชนะกันแน่หายไป หายไปทั้งๆอย่างนี้ซะเพราะฉันต้องการพลังฟอสเทอร์เทิลที่ตายยากตายเย็นทำให้โคคิตะโกนสุดเสียงด้วยสีหน้าคลุ้มคลั่งมันเป็นการโจมตีสูงสุดที่โคคิในขณะนี้สามารถปล่อยได้อย่างแท้จริงหากมันต้านทานจนรอดได้แล้วก็เรื่องนั้นจะเป็นหลักฐานว่าต่อให้โคคิทุ่มสุดกำลังก็ยังไม่อาจทัดเทียมกับมอนสเตอร์ในมหาวงกตมีเพียงแค่เรื่องนั้นที่ยอมรับไม่ได้ยอมรับไม่ได้โดยเด็ดขาดไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็จะสยบศัตรูด้วยพลังของตนเองให้ได้เพื่อไม่ให้สิ่งน่ารังเกียจมืดมัวที่เริ่มสะสมทีละนิดอยู่ภายในหัวใจตั้งแต่ได้กลับมาพบกับฮาจิเมะอีกครั้งท่วมล้นไปมากกว่านี้เพื่อยืนการความคิดว่าตัวเองนั้นถูกต้องเพื่อที่จะสามารถปฏิเสธความจริงที่ไม่พึงปรารถนาได้โคคิคุงชิซุคุที่อยู่ด้านข้างแสดงสีหน้าตกใจกลัวเล็กน้อยเมื่อได้เห็นสีหน้าของโคคิทว่าโคคิในขณะนี้ไม่มีกำลังพอจะสังเกตทั้งสีหน้าและเสียงนั้นเสียงตะโกนสุดท้ายระหว่างโคคิกับฟอสเทอร์เทิลปะทะกันอย่างรุนแรงทันใดนั้นเสียงเปี้ยเหมือนแตกร้าวก็ดังก้องขึ้นอย่างชัดเจนเหลือเกินเกิดรอยร้าวจำนวนนับไม่ถ้วนขึ้นทั่วร่างกายของฟอสเทอร์เทิลราวกับสิ่งนั้นได้กลายเป็นสัญญาณเศษน้ำแข็งละเอียดร่วงเกินการลงบนพื้นจากนั้นในที่สุดเสียงที่ไม่เป็นการกรีดร้องก็โดนแสงซึ่งเชี่ยวกราดเหมือนน้ำกลืนกินไปลำแสงสีขาวบริสุทธิ์ทะลุตัวมโหฬารของฟอสเทอร์เทิลไปและทำลายกระทั่งผนังน้ำแข็งทางด้านหลังฟอสเทอร์เทิลมีรูระบายอากาศขนาดใหญ่พิเศษตรงกลางลำตัวและพังทลายเหมือนถูกพับทบหลายชั้นเข้าด้านในเป็นสองท่อนตามรอยแผลลึกที่การฟันโจมตีครั้งแรกของเทพฤทธิ์ทิ้งเอาไว้ราวกับต้านทานน้ำหนักของตนเองไม่ได้อีกต่อไปรวมทั้งแสงของเทพฤทธิ์ก็ยังละลายหายไปในความว่างเปล่าดังเป็นการประกาศว่าการต่อสู้อันยิ่งใหญ่ได้จบลงแล้วซากศพของฟอสเทอร์เทิลกระจัดกระจายเกินการวี่แววของการฟื้นคืนชีพไม่มีแล้วสะสำเร็จฉันโค่นได้ฉันโคคิหายใจหอบรุนแรงระหว่างพึมพำด้วยความตะลึงพึงเพลิดโซซูรีบเข้าไปประคองร่างกายที่ค่อยๆเอนเอียงราวกับหมดเรี่ยวหมดแรงโคคิคุงเป็นอะไรหรือเปล่าโซซุกดกั้นความรู้สึกอันตรายที่สัมผัสได้จากโคคิเมื่อครู่นี้ไว้ในใจระหว่างกำลังจะพูดด้วยความเป็นกังวลทว่าในตอนนั้นศพของฟอสเทอร์เทิลก็ระเบิดและมีฟอสอีเกิลหนึ่งตัวบินออกมาจากซากศพด้วยความเร็วจนเหมือนภาพลวงตาหาทำไมยังขยับได้อีกโคคิแสดงความตกตะลึงโดยเบิกตาสองข้างที่มีคราบความเหนื่อยล้าจนหมดสภาพแล้วโซซุก็ชี้นิ้วและพูดว่าโคคิคุงดูนั่นสิด้วยน้ำเสียงบีบคั้นสิ่งที่อยู่ด้านหน้านั้นคือคริสตัลสีแดงคล้ำซึ่งอยู่ในกรงเล็บของฟอสอีเกิลโถเว้ยทำลายได้ไม่หมดหรอเนี่ยโคคิสั่นเทิ้มไปด้วยอารมณ์รุนแรงดูเหมือนว่าฟอสเทอร์เทิลจะย้ายหินเวทไปยังฟอสอีเกิลซึ่งเกิดขึ้นมาจากบริเวณเท้าในวินาทีที่ตัดสินใจว่าไม่สามารถเอาชนะเทพฤทธิ์ของโคคิได้ช่างตายยากตายเย็นและช่างน่ารังเกียจเหลือเกินแม้จะเรียกได้ว่าสมกับที่เป็นมอนสเตอร์ในมหาวงกตแต่โคคิไม่มีอารมณ์จะชมเชยศัตรูเลยสักนิดเดียวเพราะเรื่องแบบนั้นไม่ควรเกิดขึ้นนั่นเองไม่ยอมให้หนีไปได้หรอกดาบทะยาน โคคิคุง โคคิพยายามจะฟันโจมตีด้วยท่าเก่งเพื่อจะปิดฉากให้ได้ในคราวนี้แต่ความรู้สึกไร้เรี่ยวแรงซึ่งมาจากพลังเวทเหือดแห้งทำให้มือที่ถือดาบศักดิ์สิทธิ์สั่นและเงื้อไม่ได้ดั่งใจนึกการปรับปรุงของฮาจิเมะครอบคลุมไปถึงเกราะศักดิ์สิทธิ์ที่โคคิสวมใส่และเสริมผลดูดซับอานุภาพเวทเอาไว้ด้วยฉะนั้นหากมีหลายสิบวินาทีแล้วก็จะสามารถฟื้นฟูจนถึงระดับที่ไม่รู้สึกถึงความหมดเรี่ยวหมดแรงได้ทว่าตอนนี้ไม่มีกระทั่งเวลาเช่นนั้นฟอสอีเกิลที่ถือหินเวทได้ดูดกลืนหินเวทระหว่างเกิดเสียงเปี้ยๆและเริ่มเปลี่ยนรูปร่างแล้วถ้ามันบินเข้าไปในผนังน้ำแข็งตรงไหนสักแห่งมันก็คงจะสร้างตัวฟอสเทอร์เทิลขึ้นมาใหม่และตีฆ้องประกาศเปิดยกสองเป็นแน่โคคิคุงไม่ต้องห่วงเพราะฉะนั้นอย่าฝืนเลยโซซูพยายามสุดกำลังที่จะยับยั้งโคคิผู้พยายามฝืนโจมตีทั้งที่พลังเวทเหือดแห้งแต่โคคิไม่สนใจและพึมพำไม่หยุดเหมือนถูกครอบงำฉันทำได้ฉันจะทำดียิ่งกว่าไอ้นากุโมะฉันคนที่ถูกต้องคือฉันฉันต่างหากล่ะแม้ความมุ่งมั่นจะแรงกล้าแต่แสงที่รวมอยู่กับดาบศักดิ์สิทธิ์กับเรือนรางแววตาของโคคิมีแสงคล้ายความคลุ้มคลั่งคิดว่าถ้าเช่นนั้นแล้วก็ถ้าตรงนี้เป็นขีดจำกัดของฉันก็แค่ต้องข้ามสิ่งนั้นไปเพราะตัวเองมีพลังเพื่อทำเรื่องนั้นอยู่ยังไงล่ะทะลุขีดตาบ้าโคคิคุงโซซูส่งเสียงเหมือนกรีดร้องก่อนจะเกาะโคคิไว้แน่นถ้าพลังเวทเหือดแห้งธรรมดาจะยังสามารถฟื้นฟูได้โดยใช้เวลาไม่มากนักแต่ความเหนื่อยล้าหลังจากใช้ทะลุขีดจำกัดนั้นเป็นสิ่งที่จะหลงเหลืออยู่ลึกเข้าไปในแก่นของร่างกายฟื้นฟูได้ยากแม้กระทั่งเวทมนต์เยียวยาแน่นอนว่าเวทมนต์กำเนิดใหม่ย่อมช่วยให้หายดีเป็นปลิดทิ้งได้แต่นั่นแปลว่าจะเป็นการบังคับให้พวกฮาจิเมะต้องเผาผลาญพลังเวทอย่างมากเรื่องประมาณนั้นย่อมไม่ใช่ปัญหาใหญ่โตอะไรสำหรับพวกฮาจิเมะในตอนนี้แต่ถึงกระนั้นมันก็ไม่ใช่ไพ่ในมือที่ควรใช้เมื่อไม่มีความจำเป็นตอนนี้ไม่ใช่สถานการณ์ที่จำเป็นต้องฝืนถึงเพียงนั้นเพราะคนที่กำลังต่อสู้อยู่ไม่ได้มีแค่โคคิคนเดียวนั่นเองฟันให้แหลกดาบกรงเล็บชิซุคุกระโจนเข้าใส่ทางด้านข้างของฟอร์ดอีเกิลซึ่งพยายามจะบินเข้ากำแพงน้ำแข็งดาบสีนิลถูกชักออกดังชิงและทำให้เกิดวิถีดาบหลายเส้นด้วยการเหวี่ยงเพียงครั้งเดียวแล้วสับฟอร์ดอีเกิลที่ดูดกลืนหินเวทและเริ่มเปลี่ยนรูปเปลี่ยนร่างจนเละได้แบบสาแก่ใจหินเวทลอยออกมาจากฟอร์ดอีเกิลที่ถูกฉีกขาดเป็นชิ้นๆจงแตกเป็นผุยผงกระแทกทลายชิซุคุอาศัยแรงชักดาบมาหมุนตัวต่อในทันทีทันใดแล้วใช้ฝักดาบที่ถือกับหัวกับหางเป็นดาบเล่มที่สองและทุบใส่หินเวทซึ่งไร้การปกปิดวินาทีนั้นเองแสงพลังเวทสีน้ำเงินเข้มก็เกิดระลอกแผ่กระจายเป็นวงกว้างและคลื่นกระทบหนักหน่วงก็จู่โจมเข้าใส่หินเวทดาบสีนิลกระแทกทลายความสามารถสับเปลี่ยนเป็นแรงกระแทกที่เสริมให้กับดาบสีนิลหินเวทโดนแรงกระแทกทั้งหมดจนมันส่งเสียงเปี้ยๆและเกิดรอยร้าวใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแล้วในที่สุดชีการหมุนเตะของชิซุคุที่ปล่อยออกมาดังเป็นการตอกฝาโลงนั้นทำให้หินเวทแตกสลายไปอย่างสมบูรณ์แบบเศษคริสตัลสีแดงคล้ำร่วงหล่นระยิบระยับลงสู่พื้นในขณะเดียวกันนั้นรูปร่างของเหล่ามอนสเตอร์จำนวนนับไม่ถ้วนที่อัดแน่นเต็มพื้นที่กว้างแห่งนี้ก็พังทลายโดยพร้อมเพรียงกันเสียงพังคลื่นของบรรดามอนสเตอร์ที่กลายเป็นเพียงก้อนน้ำแข็งดังโครมครามก้องไปทั่วห้องโคคิเหม่อมองภาพนั้นแม้สูซูจะประคองไหล่และจ้องมองด้วยความกังวลแต่ยังไงเขาก็ไม่มีท่าทีว่าจะสังเกตเห็นเลยแล้วก็มีเสียงสดชื่นรำคาญใจดังไปทางพวกเขา ฮ่าฮ่าฮ่าสำเร็จแล้วโคคิพวกเราชนะแล้วล่ะ เอ๊ะเรียวทาโร่โอ้อย่าทำหน้าบึ้งแบบนั้นสิชนะแล้วก็ต้องดีใจให้มากกว่านี้แต่ยังไงเทพฤทธิ์ของโคคิคุงก็สุดยอดชะมัดเลยนะแต่ก่อนก็สุดยอดแล้วแต่เมื่อกี้มันสุดยอดจริงๆเลยแหละแม้คำศัพท์จะน้อยแต่เรียวทาโร่ก็ยิ้มอย่างสดใสด้วยท่าทีอันแสดงให้เห็นถึงความรู้สึกที่แท้จริงท่าทางของเพื่อนรักที่เผยรอยยิ้มสดใสดุจดังนภาแจ่มใสและช่วยตบหลังให้นั้นทำให้กระทั่งโคคิผู้ทำสีหน้าเหมือนกลุ้มใจก็ยังมีสีหน้าผ่อนคลายได้ในที่สุดนั่นสิเนอะฉันไม่สิพวกเราชนะนี่เนอะชนะพวกปีศาจในมหาวงกตใช่แล้วเพราะถูกกระทำมาโดยตลอดจนถึงตอนนี้เลยเนอะรู้สึกโล่งแล้วล่ะฮ่าฮ่าปลอดโปร่งขึ้นนิดหนึ่งจริงด้วยเนอะใช่ไหมล่ะแบบนี้วันที่จะไล่ตามนากุโมะทันก็น่าจะอีกไม่ไกลแล้วล่ะถ้างั้นก็ดีหรอกนะโคคิขอบคุณซูซูที่ให้ยืมไหล่แล้วลุกขึ้นด้วยกำลังของตัวเองระหว่างยิ้มเจือนๆความสดใสของเรียวทาโร่นั้นก็ทำให้จิตใจที่ห่อเหี่ยวปลอดโปร่งขึ้นเล็กน้อยแต่ยังไงก็คงรู้สึกคาใจกับการที่ไม่สามารถปิดชีวิตให้ตายสนิทได้ด้วยท่าไม้ตายของตนเองชิซุคุโคคิเกือบจะเผลอมองไปทางชิซุคุที่ลงพื้นด้านข้างของพวกโคคิด้วยแววตาทิ่มแทงแต่แล้วเขาก็รีบกลบเกลื่อนไปขอบคุณสำหรับความเหนื่อยนะโคคิแม้ชิซุคุจะรู้สึกว่าท่าทางของโคคิมีความผิดแผกเล็กน้อยแต่เธอก็ไม่คิดจะขัดขวางชัยชนะในการต่อสู้ที่อุตส่าห์ได้มาเธอยิ้มและพูดขอบคุณโดยไม่เสี่ยงถามโคคิเองก็พยายามยิ้มอย่างสุดกำลังและพูดตอบกลับไปอ่าขอบคุณสำหรับความเหนื่อยเหมือนกันชิซุคุการสนับสนุนตอนสุดท้ายยอดเยี่ยมไปเลยล่ะงั้นหรอเทพฤทธิ์ของโคคิเยี่ยมยิ่งกว่าอีกมีพลังทำลายล้างเหนือจินตนาการเลยล่ะนั่นสิเนอะเป็นการโจมตีหนึ่งครั้งที่สุดยอดไปเลยแหละกะก็ประมาณนั้นแหละชิซุคุปล่อยเรื่องผลงานของตัวเองให้ผ่านไปอย่างง่ายๆเธอมองรูใหญ่บนผนังน้ำแข็งกับพื้นดินที่โดนคูดอย่างโหดร้ายพลางกับเอ่ยปากชมเชยเทพฤทธิ์โซซูที่ดูมีความพยายามอย่างสุดกำลังจึงอาศัยโอกาสนั้นในการสรรเสริญเยินยอคำเยินยออย่างออกหน้าออกตาจากเด็กผู้หญิงสองคนทำให้กระทั่งโคคิยังรู้สึกเคอะเขินเขาเกาแก้มแกะๆขณะเบือนสายตาหลบแล้วก็มีเสียงเรียกพวกโคคิดังมาจากข้างหลังเฮ้ยจะอิ่มเอมกับบรรยากาศก็ได้อยู่หรอกแต่เดี๋ยวจะออกเดินทางแล้วนะคนที่ตะโกนขึ้นมาคือฮาจิเมะผู้แบกเมสซิไรไว้บนบ่าและยืนอยู่บนเนินก้อนน้ำแข็งเล็กๆหากกองภูเขาก้อนน้ำแข็งเป็นความพังพินาศของมอนสเตอร์แล้วก็สงสัยว่าคงจะมีไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน ตัวกระนั้นเขาก็ยังไม่หายใจหอบด้วยซ้ำช่างเป็นสีหน้าที่ไม่สะทกสะท้านต่อสิ่งใดเลยส่วนพวกยูเอะที่อยู่ด้านข้างก็มีอารมณ์เหมือนว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรนักเช่นกันฮาจิเมะเก็บเมสเซไลท์และชี้ไปยังจุดหนึ่งเมื่อมองตรงหน้านั้นก็เห็นรูปทรงประตูโค้งขนาดใหญ่ซึ่งไม่รู้ว่าโผล่ขึ้นมาบนผนังน้ำแข็งตั้งแต่เมื่อไหร่ดูเหมือนว่าเส้นทางสำหรับเดินต่อไปข้างหน้าจะปรากฏขึ้นมาแล้วพวกโคคิพยักหน้าให้กันและกันก่อนจะวิ่งไปยังจุดที่พวกฮาจิเมะอยู่ยินดีด้วยถึงจะเป็นประเภทที่ค่อนข้างยุ่งยากแต่ดูเหมือนว่าจะสามารถต่อสู้กับระดับบอสของมหาวงกตได้โดยปราศจากปัญหาแล้วนะพวกโคคิทำสีหน้าตกตะลึงกับฮาจิเมะที่เอ่ยปากแสดงความยินดีอย่างไม่น่าเชื่อแววตาที่มองเสมือนค้นพบสัตว์ป่าหายากอย่างไรอย่างนั้นชิซุคุรีบตอบฮาจิเมะที่เริ่มหรี่ตาลงหลังรู้สึกฉุนเฉียวกับสายตาแบบนั้นขึ้นมาใช่ก็พอไหวน่ะแล้วก็ขอบคุณนากุโมะคุง หา เรื่องอะไร ช่วยฉันใช่ไหมล่ะ การยิงโจมตีแม่นยำนั่น พูดตามตรงว่าเสียวสันหลังเลยแหละ งั้นหรอ ใช่สิ เคยคิดมาตลอดเลยว่านากุโมะคุงความจริงแล้ว อาจจะมีสองอาชีพ ไม่น่าเชื่อเลยว่าจะไม่ใช่สายต่อสู้ อาชีพที่สองต้องเป็นมือปืนแน่นอนเลยไม่มีทางเป็นไปได้หรอก ฉันก็แค่มนุษย์น่ะ แค่บางครั้งพอกำลังจะตาย ก็ทำได้ทุกอย่างเพื่อความอยู่รอดเท่านั้นแหละ ฮาจิเมะเหม่อมองไปไกล ราวกับนึกถึงอดีตอันกล้าหาญ ไม่รู้ทำไมชิซุคุถึงเผยรอยยิ้มเล็กๆ ด้วยความเห็นใจครึ่งเชื่อใจครึ่ง หลังจากปลายตามองยูเอะที่ทำหน้าเย่อหยิ่งอยู่ด้านข้างฮาจิเมะ และเรียวทาโร่ที่กำลังเอ่ยปากขอบคุณยูเอะจะว่าไป นากุโมะให้พวกเราเป็นคนโค่นจะดีหรอ โคคิมีท่าทางหงุดหงิดและพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่น เขาเอ่ยปากถามฮาจิเมะเพื่อเบี่ยงประเด็นหืม นั่นหมายความว่าเดี๋ยวจะไม่ได้รับการยอมรับว่าพิชิตหรอ ใช่ คิดว่าจุดนั้นไม่เป็นปัญหาหรอก ด้วยคอนเซปต์ของเขาวงกตนะ นั่นแปลว่าฮาจิเมะมองไปทางทีโอเพื่อยืนยันต่อหน้าพวกโคคิที่ยังหัวสงสัย ทีโอพยักหน้าเห็นด้วยจากการต่อสู้เมื่อครู่นี้ ความหนาวเหน็บจนจะแข็งตาย ฝูงมอนสเตอร์ที่ฟื้นคืนชีพได้ไม่จำกัด และมอนสเตอร์ระดับหัวหน้าที่เสมือนป้อมปราการนั้น มีความยุ่งยากลำบากก็จริงหรอก แต่ถ้าแค่ต่อสู้กับมอนสเตอร์ทรงพลังธรรมดาแล้วก็ จะสามารถสัมผัสประสบการณ์ที่ออคัสได้ไม่ใช่หรือ มีคิดว่าเนื้อหาบททดสอบจะซ้ำกัน และสงสัยว่าต่อจากนี้ไปต่างหากล่ะ ที่จะเป็นเวลาเอาจริงของถ้ำน้ำแข็งฉันเองก็เห็นด้วยกับทีโอที่ผ่านมาจนถึงตรงนี้น่าจะเป็นแค่การคัดเลือกเท่านั้นว่ามีพลังขั้นต่ำสุดที่พอจะเข้าท้าทายกับมหาวงกตแห่งนี้ได้หรือเปล่าเพราะถ้าแค่โค่นธรรมดาแล้วก็จะไม่ได้ยากเย็นหนักหนาอะไรยังไงล่ะเลยประเมินว่าไม่ใช่บททดสอบที่ถูกให้ความสำคัญถึงขนาดนั้นแล้วพวกเราทุกคนอย่างน้อยก็โค่นไปมากกว่าหลักร้อยอีกนะคะเพราะเอาชนะมอนสเตอร์ได้เกือบพันตัวฉะนั้นคิดว่าไม่มีทางจะสอบตกหรอกนะเออไม่มีปัญหาไม่ใช่สิ่งที่จะสามารถปฏิเสธการวิเคราะห์กับการคาดคะเนได้นั้นศักยภาพแท้จริงที่แสดงให้เห็นผ่านท่าทีสบายๆจนไม่คิดว่าได้รอดพ้นสงครามการต่อสู้ด้วยจำนวนมารวมถึงประสบการณ์ต่างชั้นซึ่งมีต่อการสำรวจและการพิชิตมหาวงกตนั้นมาช่วยสนับสนุนให้มั่นใจในการคาดเดานั้นโคคิชำเลืองมองชิซุคุโซซุกับเรียวทาโร่ซึ่งชื่นชมและพูดว่าอย่างนี้นี่เองขณะสัมผัสได้อยู่คนเดียวว่าสิ่งน่ารังเกียจมืดดำผุดขึ้นมาในจิตใจอีกครั้งรู้สึกว่าความห่างชั้นกับฮาจิเมะแสดงให้เห็นชัดยิ่งขึ้นหลังจากสยบมอนสเตอร์ระดับบอสอย่างฟอสเซอร์เทิร์นทว่าโคคิฝืนบังคับให้ความรู้สึกนั้นตกลงไปสู่ก้นบึ้งของหัวใจโดยการไม่แสดงออกมาก่อนจะแสดงสีหน้ายอมรับอามาโนะกวะพลังเวทน่าจะไม่มีปัญหาแล้วใช่ไหมอือดื่มยาฟื้นฟูแล้วไม่ต้องห่วงเขาแสดงรอยยิ้มกลบเกลื่อนว่าไม่มีความรู้สึกน่ารังเกียจอยู่ภายในตัวเองอย่างแน่นอนชิซุคุรู้สึกไม่สบายใจเมื่อเห็นรอยยิ้มแบบนั้นของโคคิและกำลังจะส่งเสียงเรียกเสียเพียงแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ต้องออกเดินทางไปในระหว่างลังเลกับคำที่จะพูดพวกเขาหันหลังให้กับลานกว้างที่พังพินาศและย่างก้าวไปสู่ทางเดินอันมืดสลัวนั่นเหมือนดังกับการทิ้งหัวใจที่ว้าวุ่นของใครสักคนเอาไว้ข้างหลังและมุ่งหน้าไปสู่อนาคตอันมืดมนและก็ขอจบตอนที่หนึ่งร้อยสิบเพียงเท่านี้ติดตามตอนต่อไปใน อี พี หน้าฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะ